วอลท์ ดิสนีย์เตรียมที่จะเปิดขายตั๋วสำหรับตั๋วโดยสารของเรือสำราญ Disney Adventure นะคะซึ่ง
สนับสนุนโดย 7-Eleven สแตมป์เสน่ห์ไทย ใครๆก็หลงรัก
ก็จะเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดที่ดิสนีย์เขามีอยู่ในขณะนี้เลยล่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นลำแรกสำหรับใน route ของ Asia ด้วยตอนนี้ลูกค้าใน Asia นจะเดินทางได้สะดวกยิ่งขึ้นเพราะว่าเทียบท่าอยู่ที่สิงคโปร์นี้เองนะคะเดี๋ยวเตรียมให้ซื้อตั๋วได้สัปดาห์หน้านี้แล้วล่ะค่ะสำนักข่าวต่างประเทศรายงานค่ะว่าดิสนีย์จะเปิดให้สาธารณชนทั่วไปจองตั๋วเรือสำราญ
ค่ะ
Disney Adventure ในวันที่ 10 ธันวาคม้นี้ซึ่งนับเป็นเวลา
โอ
1 ปีค่ะก่อนที่เรือสำราญดังกล่าวจะออกเดินทางเป็นครั้งแรกจากประเทศสิงคโปร์และสำหรับสมาชิกเดิมของเรือสำราญดิสนีย์ก็สามารถจองตั๋วล่วงหน้าได้ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
คุณซาร่าฟ็อกซ์นะคะผู้จัดการทั่วไปประจำภูมิภาค Asia ตะวันออกเฉียงใต้ของ Disney Cruise Line บอกว่าเรือลำนี้จะเปลี่ยนโฉมวงการท่องเที่ยวทางทะเลทุกองค์ประกอบของเรือล้วนได้รับการออกแบบมาอย่างพิถีพิถันโอ้อยากไปนะคะทั้งนี้สิงคโปร์ค่ะหวังว่าเรือใหม่ลำนี้นะจะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของประเทศในฐานะจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวของภูมิภาค Asia ตะวันออกเฉียงใต้และฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวหลังโควิด -19 นะคะข้อมูลจากภาครัฐเปิดเผยว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสิงคโปร์ในไตรมาสที่ 3 เพิ่มขึ้น14%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วซึ่งก็อยู่ที่ 4,400,000 คนนะคะซึ่งคาดว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวประจำปีสูงสุดนับตั้งแต่ปี 2019 เลยทีเดียวค่ะ
กำหนดการออกเดินทางครั้งแรกของ Disney Adventure ถูกวางไว้คือวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2568 ค่ะ โดยที่เรือลำนี้ถือเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดของบริษัท รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 6,700 คน และก็มีขนาด 28,000 ตัน ซึ่งใหญ่กว่าเรือ Disney Treasure ที่เริ่มให้บริการในสหรัฐเดือนนี้ประมาณ 44% นะคะ เรือลำนี้จะประจำการที่สิงคโปร์เป็นเวลาอย่างน้อย 5 ปีค่ะ โดยที่คุณเอ็ดมันอองผู้จัดการทั่วไปของ Trip.com สิงคโปร์บอกว่ามีความต้องการที่จะเดินทางโดยเรือสำราญลำนี้จำนวนมากเลย ปริมาณการเข้าชมการจองเรือสำราญบนแพลตฟอร์มของบริษัทเพิ่มขึ้นกว่า 50% เมื่อเปิดเผยราคาและก็จำนวนผู้ลงทะเบียนใน waiting list สำหรับเรือสำราญเพิ่มขึ้น60%ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบกับเดือนตุลาคมค่ะ
ทางนี้ดิสนีย์ได้วางแผนที่จะใช้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวระดับโลกหลังโควิด -19 โดยบริษัทมีแผนจะเพิ่มการใช้จ่าย 2 เท่านะคะสำหรับสวนสนุกและธุรกิจเรือสำราญภายใน 10 ปีข้างหน้าบริษัทตั้งเป้าที่จะขยายกองเรือจาก 5 ลำในปัจจุบันเป็น 13 ลำภายในปี 2031 ค่ะโอ้โหคิดดูสิอุ้ย เรือสำราญปกติเรือสำราญเนี่ยหลายคน
ค่ะ อืม
ถ้าชื่นชอบอยู่บนเรือได้มันก็จะมี
ค่ะ
สาธารณูปโภคต่างๆเหมือนบนพื้นอ่ะแต่ว่าก็ย่อไปแหละย่อไปเพราะมันก็ไม่ได้เทียบเท่าอยู่บนภาคพื้นดินเนาะแต่ว่าคุณก็อยู่บนเรือถ้าคุณชอบคุณอยู่ในนั้นไป
อ้อ ค่ะ อุ้ยเขาจะมีธีมคือแบบอุ้ยร้านอาหารแต่ละร้านเนี่ยจะมีธีมของความเป็นดิสนีย์ไม่เหมือนกันนะใช่แล้วก็ตอนนี้แหละพอมาอยู่ใน
คือ
Asia นปุ๊บอะคือไม่ต้องเดินทางไปถึงสหรัฐแล้วไม่ต้องเทียบท่าไกลใกล้ๆนี้เองสิงคโปร์นะคะ
ใช่ แล้วดูสิคือเมื่อสักครู่เพนบอกเป็นเรือสำราญปกติใช่ไหมแต่นี้เป็นของวอลท์ดิสนีย์อะไรที่มันเป็นตัวการ์ตูนมันต้องน่ารักมากแล้วมันก็อยู่ในนั้นแหละฉันจะวิ่งตาม
ค่ะ อืม ค่ะไม่แปลกใจความต้องการสูงขนาดนี้เลยที่ trip.com เขาบอกนะคุณผู้ชม
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์และกดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกรายการสดของเรา และรับชมคลิปวิดีโออื่นที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ